ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เท่าไหร่หรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ เออเนี่ยเป็นเฮียไม่รู้
เธอ
จ๋าเธออยู่ไหนอะ
เนี่ยเธออยู่ไหนเธอไต่สเก็ตมาได้ไหม
เขาส่งจีให้แล้ว โอ้ไกลนะเธอไกลอยู่
ไกลไหม ไกลเหรอเดี๋ยวบอกพี่รุนไปรับ
เธออยู่ที่โพใช่ไหม
เธอส่งจีเออใช่เขาเจอพี่รุน
เมื่อกี้เมื่อกี้มีสาวมารับฉันบอกไม่ต้องมาไม่เป็นไรเดี๋ยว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 
กูไปเอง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 แค่นี้แหละ
ไม่เดี๋ยวฉันพาไปเองเธอ
เดี๋ยวกูไปเอง
ไม่ อะไรของมันวะ <laughs> เป็นเชี่ยอะไรของมันวะ มีตอรี่มั้งปะ ตอนตอนตอนนี้มีไม่มีนะครับแต่ไม่มี เชี่ยเหมือนเด็กคำรามเลย ฉันจะไม่กระทำให้เธอโมโห
พี่เดี๋ยวไปส่ง
อะไรนะ
เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนมารับเดี๋ยวมีคนมารับไม่เป็นไร
เฮ้ยอ๋อโอเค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 
เอาพี่ครับโทษทีพี่พี่โทษทีพี่ผมควักเองพี่
อะไรวะ
อ่ะพี่นึกว่าไม่มีใครมารับเห็นเดินอยู่นั่นนะ
มีมีมีเนี่ย
โอเค บ้า บ้าจัดบ้าจัด
ไปไปที่โพเร็ว เมื่อกี้มีคนเขาขับเขาเข้ามาแล้วเขาเขาบอกจะไปส่งอ่ะไหมฉันบอกไม่เป็นไร เย็ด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 ก็รุ่นใหญ่อ่ะ
รู้ไหมครับผมขี่รถใครรู้ไหมครับ
นี่มันไม่ธรรมดาเลยเนี่ย ยายสปีดปะเนี่ย <laughs> นี่ยายสปีดปะเนี่ย เธอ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 ยายสปีดเลยเหรอ
ครับ เธอ
เอาดีๆ นี่แว้นเก่านี่ก็เชื่อนะบอกว่าแว้นเก่าเนี่ย
เธอ แอนฟอ
หล่อเฟี้ยวไหม
เธอคนนี้ยังเบรกจื้อคือจื้อเนี่ย
ในรถอยู่ไหนเธอรถจอดไหนอะ
เห็นว่านี่ในสีนี่
ไหนแล้วไปจอดบ้าเลยเนี่ยนั้นน่ะ
เอาลงให้หน่อยดิเอาลงให้หน่อย
เดี๋ยวไปโพก่อนเร็ว
รู้ในลิสไอเลี้ยวขึ้นมาไม่ได้
ดีดีดี
ไอ้รถบ้าเลยวะน่ะ
อะไรอ่ะ
มันขี่ขึ้นมาได้ไงวะน่ะ
มอไซค์นะ
เออ
ขึ้นตึกยังได้เลย
มันขึ้นได้มันก็ยกล้อมันกระโดดขึ้นมา
มีปีกปะน่ะ มันมีปีกอ่ะ
มันยาวอ่อนเลย เอาเธอไปถ่ายรูปทำไมอ่ะ ดูในทวิตดิเธอไปถ่ายรูปเต็งตั้งตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยเขาต้องรีว่ะเขาต้องรีคอมว่ะ
ทำไมอ่ะ
กระตุก
ตกอะไรอ่ะ
กระตุกไง
เส้นยึดเหรอกระตุกอ่ะ
เออเท้ากระตุกดิ๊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 ก
เป็นอะไรอ่ะ
มันคันเท้านี่
จองดีนะที่ขาขากระตุกถ้าห่างกระดิกนี่ชัดเลยนะนี่
ห่างมึงหน้าเธอ
ฮะ
เฮ้ยไม่รู้สาวผมบ้างนะเว้ย
เอาไม่พูดงั้นนะ
เหม็นหัวจัด
แล้วหัวเขาหอมไหม
หัวบนหอมอยู่
อะไรนะ อะไรนะพูดอะไรนะ
ไม่รู้ทำไมเสื้อกับกางเกงคนละสีอ่ะ
ไม่ใช่หรอ
ดีครับสวัสดีครับ
เออ
สีเดียวกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนละสีเธอเห็นสีเดียวกันปะ
ตาบอดสีแล้วเนี่ย
อันนี้คนละสีจริงพี่ดุมพี่มาดูตาหนูดิ คนละสีจริง
เออ
แต่อาคารสองจะยังจะมันได้ไหม อ๋อ ไอ้มาละ
อ่า
ทำไมมีสัตว์เต็มโรงพยาบาลเลยเธอดูดิ
เธอไม่สนใจโรงพยาบาลว่างั้น
อะไรนะ
อยากเตียงไหมล่ะ
อะไร
อยากไปไหม ส่งขอให้โรงพยาบาล
ไปไหน เออไปนอนเตียงไง
เตียงที่บ้านไม่มีเหรอ
แน่จริงเธอก็พาเรากลับไปนอนดิ
เดี๋ยวกูพาลุงส่งโรงพยาบาล
พาไปนอน
แบบหมดสติ
หมดสติได้ไงอ่ะแต่ยังหมดใจก็พอ
โอ้ย
มึงหันตูดไปตรงนู้นนี่เหี้ยนึกว่าขี้นึกว่าดมขี้อยู่เนี่ย
หวานเจี๊ยบ
มึงอะหันมาโดนตูดกูเองทำไม
เดี๋ยวมึงก็อย่าตดสิหันหน้าไปดิ
กูไม่ได้โดด
หันหน้าหันหน้ามาทำไมเนี่ยเอาหน้ามาใส่หน้ากูทำไมเนี่ย
ชอบมุดไง
ขอมุดหน่อยได้มั้ย
ขมุด เฮีย
<laughs>
เฮียนี่
มึงกันแหละครับชอบส่งเชี่ยอะไรมาก็ไม่รู้
ก็มึงอะเป็นคนเริ่มพูดก่อนพี่รู้ดูดิ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วหรือไม่จริง
พูด จริง
แม่งถ้าเจ้าทำให้คนอื่นมองกูแย่เนี่ยกูรักษาภาพลักษณ์มาตั้งนาน้
มึงมันแย่อยู่แล ว
ไม่ไม่ใช่คนที่ฉันชอบเท่านั้น
ฮัลโหลครับ ครับช่างปะครับ
ครับอ้าว นึกว่าคุยกับกู
อ่าข้างข้าง
กามออกอะไม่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 ใช่ครับ หิวข้าวหรือเปล่าไอ้มาละ เอ้ยพูดถึงมาละเธอกินมาละเป็นไหม
ไม่ไม่กินไม่เป็น
แบบกินแกงแกงมะระกินไปปะ
กินอยู่ถ้ามันหวานหวานอ่ะแบบว่ามันไม่ขมเกิน
มันหวานหรือว่ามันขมไม่ใช่เหรอวะเธอ
ถ้ามันเอาไปต้มแบบเยอะๆแล้วมันจะแบบไม่ค่อยมีรสชาติขม
พวกแกงมะระยัดไส้อย่างเงี้ยนะ
ว่าเออนั่นแหละที่ยัดไส้หมูอ่ะ
ฉันไม่กินอ่ะฉันว่ามันขมอ่ะ
มันอร่อยดีนะ
มันหวานจริงเหรอวะ
อืมมันต้มเด้อๆ
ไม่เคยกินแบบดิบๆไปที่เขากินกันแบบเอามากินแบบเป็นนั่นอ่ะ
ไม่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 ทำไมต้องกินดิบ
ไม่ที่เขาเอามากินแบบเป็นแก้มอะไรเงี้ย
ไม่พี่รุนรับไม่ได้จริงๆนะเว้ย พี่รุน
อืมสู้
พี่ไปเปลี่ยนชุดเถอะวะจริง
หวานก็เออขมฉัน
ๆเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแป๊บนึง
ไม่
กินไม่เป็นเลยว่ะเธอพยายามกินแล้วไม่กินไม่เป็นว่ะ
เดี๋ยว คุณต้องพูดคนละกี่เรื่องวะนี่ไม่กินไม่เป็นมึงก็ไม่ต้องกินจบแค่นั้น
ไม่สอนกินหน่อยได้ไหมแน่จริงเธอ
เฮ้ย
จับยัดใส่ปากอ่ะ
ก็กลับมาสอนเรากินมาละหน่อยดิ
เออ
มันจับยัดใส่ปากอ่ะ
ไม่ถึง ไม่ถึงจับมาละยัดปากเขาเหรอ
<laughs> ถูก
รู้นะมึงคิดอะไรอ่ะ
พี่กล้วยใจยังพี่
เพื่ออะไรอ่ะมึงอะโยนอะไรมา
มึง มึงก็ตัวดีเลย
พี่กล้วยพี่กล้วย
อ่าอ่าว่าว่า
จะบอกให้
จ่ายจ่ายแล้วเหรอพี่
เด็กนรกหมา
ใจแล้วใจแล้วใจแล้ว
โอเคพี่
มึงอ่ะ เดี๋ยวกูจับยัดลง
มาละ
เออก็มาล้างไงก็ไม่ชอบกูจะจับยัดไง
อ๋อ โอเค ตกหลุมรักรอบที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร หลังรีเธอมีแผนว่าจะทำอะไรมั่งอะได้คิดไปไหม มันก็มุดไปทางเฮียทางเยอะแยะปะเนี่ย
หา พ่อให้ลูกสักสิบคน
อะไรนะ
หาพ่อให้ลูกสักสิบคน
โอ้เหมือนเหมือนกูเลย
อ่างั้นโอเคงั้นไปด้วยกันก็ได้นะเดี๋ยวหาแม่ช่วย
โอเค ได้เลยคือช่วยหา
ใช่ช่วยหาไง
โอเคเดี๋ยวกูเปิดเรือย้อนเลย
ได้อยู่แล้วขอแบบฮาเลมเต็มระบบนะ
ได้เลย
เออ
แบบว่าซ้ายทีขวาทีอะไรเงี้ย
ทุกหันไปทางไหนก็เจออะไรอย่างเงี้ย
เออป่าล้อมเมืองอ่ะ พอใจไหมพอใจมั้ยยัง
เออได้อยู่แล้ว พอใจมากจ่ายให้ด้วยได้ไหมล่ะ
ได้อยู่แล้วแต่เขาไม่ให้เด็กขึ้นนะ
อืมให้มันได้อย่างงี้ ฮะ
เขาไม่ให้เด็กขึ้นรถนะขึ้นเรือนะ
ทำไมไม่ให้เด็กขึ้น
เด็กมันยังไม่รู้เรื่องอะไรเยอะเด็กมันนั้นเด็กน้อย
แต่กูโตเลย
ไหนโตดิ
ไม่เอาจะด่ากูแก่ไอ้สัส
สวัสดีครับสวัสดีครับ กูต้องเสียใจกูต้องร้องไห้ ถ้าเทความรู้สึกให้ใครแต่โลกพัดจะผ่านมา เมื่อได้พบคนที่ตามหา ฉันช่างโชคดีเธอ airdrop บ้านยังไม่มาเลยใช่ไหมครับ
ถูก
น่าจะใกล้มาแล้วปะเธอฉันว่าตอนหลังประกาศงานดำ
ถูก
ว่าจะรักษามันเอาไว้ อ๋อเออวันนี้วันจันทร์นี่หว่าไม่มีเธอ
เออว่ะลืม
เธอเคยขับโซลาโซ่ไหม
แม่
ชอบชอบคันไหนสุดรถอะตอนเนี้ยที่เคยขับมาที่แปดเหรอ
ไปซื้อเหรอ ถูก
ไม่เขาว่าเขาอาจจะซื้ออยู่แล้ว
ชอบมอไซค์เมื่อกี้นี่
เอา จะไปหาจากไหนให้บ้าหรือเปล่า
ชอบมอไซค์แม่งกดเบรกปุ๊บหยุดเลยอ่ะ
ชอบขับมอเตอร์ไซค์เหรอ
เออ
ก็อย่างว่าเราเป็นเด็กแว้นนะเนาะ
ธรรมดาสกอยเก่า
เอ้ย มีรอยท่อที่ขาปะเนี่ย
มีนี่มาเปิดดู
เปิดให้ดูหน่อยได้ไหม
มาเปิดเองดิ
เปิดขาเหรอ
เปิดหน้านะ
หน้ามึงอะ
ไหลหน้ามึงอ่ะ
เอา เขารับกล่องเตรียมวุฒิหมื่นห้าเธอไปขายดิจะขายไม่ใช่เหรอ เอากดผิดไปกดเพนสัตว์
ขาย ขายสองแสน
ฮะกล่องเอาสองแสน
ถูกถูกกล่องทองเมี่ยมด้วย
กล่องทอง
เออ พอดีก็มันมีแต่กล่องดำเนี่ยอันนี้แบบว่าไปไปแบบเอาทองโปะด้วย
มึงก็เก็บเก็บไว้งั้นแหละ เอาหมื่นสามเอาไหมฉันซื้อเอาไหม
ไม่เอามึงเก็บไว้อมเดี๋ยวว่าหมื่นสามน่ะ
เอา ก็ช่วยกันซื้อเนาะครอบครัวเดียวกันแท้ๆได้ไหมล่ะ
เอาป้า เอาป้า
คามี ขอซื้อกล่องหน่อยเตียวหน่อยได้ไหมในฐานะลูกก็ได้
สิ ได้อยู่แล้ว
แพนต่อไปอยากได้อะไรไหม
แม่ไม่อยากได้
จริงเหรอไม่มีอะไรที่อยากได้เลยเหรอ
ขึ้นอาวุธขึ้นอาวุธต่อ
ขึ้นอะไรไม้แดง
ขึ้นขึ้นปืนมายิงหัวเธอ
เอาดีๆเอาดีๆ
เออ
อยากได้ปืนเหรอ
ถูก
เดี๋ยวรอสงกรานต์ปีหน้านะเดี๋ยวซื้อให้
ให้อยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อปืนฉีดน้ำอ่ะ
เขามีอยู่แล้วดิ
ไปถึงปืนฉีดน้ำ
หนึ่งกระบอก เออ ดูไหมล่ะ
เหรอ
อยากดูไหมล่ะเออว่าไงเขียวน้อง
ไม่ไม่ไม่อยากดู
อยากดูอยากดูดูอะไรอ่ะไอสัตว์นี่
ดูปืนฉีดน้ำมันเด็กมันอยากเห็นไง ยิงใส่
กูไม่ได้พูด
ยิงใส่แม่งด้วย อยู่ในตู้อยู่
ไม่ได้พูด
ก็บอกตัว
ในตู้มีสองกระบอกไงอะไรนะ
คือไม่มีคนมามาขอกู้เงินเขียว
เออ
หกแลกกับกล่องเตรียมวุธร้อยสิบร้อยสิบ ร้อยสิบห้ากล่องคือของค้ำประกัน
เอามาค้ำอืม
คุ้มปะ
มึงนี่ตัดสินใจเองไม่เป็นไหนกูเขกเท่าไหร่กูเท่าไหร่
ไง
อะไรนะเขาจะกู้เท่าไหร่
ล้านหก
เท่าไหร่นะ
ล้านหกแต่เอากล่องอาวุธร้อยสิบห้ากล่องมาค้ำก็
ล้าน อ่ะเดี๋ยวพี่ดูให้แป๊บนึงนะอย่าเพิ่ง
ล้านเจ็ดกว่าแล้วกล่องติวเขาขายเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เขาขอเขาขอล้านหกใช่ไหมขอล้านหกใช่ไหม
กูล้านหก
เขาขอล้านหกถูกไหมแต่ว่าเขาเอากล่องเตรียมอาวุธมาให้ร้อยสิบห้าถูกไหม
ใช่
ร้อยสิบห้ากล่องตกกล่องละหมื่นสาม มึงฟังพี่นะ
ถามเด้งเหรอนะบอกหมื่นห้า
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเกิดร้อยสิบห้ากล่องล้านหกอะตกกล่องละหมื่นสามถูกไหม
อ่าแล้วทำไมทำไมแค่หมื่นสามเองวะ
กล่องละหมื่นสี่มันหมื่นสามเก้าร้อยสิบสามหมื่นสี่ตีทั้งหมื่นสี่ มึงให้เขาแค่นี้พอเว้ย
มันมันลงมาขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มึงฟังก่อน ถ้าอันนี้มันเปรียบเสมือนจำนำเว้ยเขียวเขียวฟังพี่นะ
เข้าใจ
เขาขอเงินต้นล้านหกถูกไหม ถูกไหม ฮัลโหล เขียว
อ่าถูกถูกอ่ะต่อ
มึงมึงให้เขาถ้าเขาบอกเอาร้อยสิบห้ากล่องใช่ไหม มึงให้เขาแค่นี้พอเว้ย ล้านหก
เอามาแต่แต่ผมขอเพิ่มได้ผมขอเพิ่มได้แต่ผมแค่แบบว่ายังไม่ตกลงกู้เฉยๆคิดดูก่อน
มึงถ้าเขาสมมติเขาขอล้านหกใช่ไหมมึงมึงตีมึงตีกล่องเตรียมอาวุธเขาอะแค่กล่องละหมื่นหนึ่งพอเขียวฟังพี่แค่ให้เขาแค่กล่องละหมื่นหนึ่งพอเข้าใจปะ
อ๋อ หมื่นหนึ่งใช่ไหม
เพราะว่าถ้า ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเขาบิดอะอย่างน้อยๆมึงก็ได้กำไรจากกล่องเตรียมอาวุธมึงเอาไปขายอะเข้าใจปะมันก็ได้เยอะอยู่เข้าใจปะ
แต่มาเขาก็ไม่กล้าจะบิดเรา
ใช่ให้เขาหมื่นหนึ่งมึงต้องตีให้เขาแบบต่ำกว่าตลาดไว้สมมติตลาดขายหมื่นหมื่นห้ามึงก็ให้เขาแค่หมื่นหนึ่งพอถ้างั้นมึงจะไม่ได้เหี้ยเลยมึงเสียเวลาเปล่าด้วยเก็ตปะ
อ่ะฮะ อ่าเข้าใจ
เออมึงต้องมึงต้องคิดแบบนี้เว้ยมันเป็นเหมือนจำนำเว้ย
เอ้ยมันกดขึ้นรถข้างๆนี่มามาทางนี้มาฝั่งนี้
อืมประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่าอ่าไม่เคยไงไม่เคยมีคนกล่องเตรียมวุธมาค้ำไง
เออนั่นแหละมึงมึงต้องมึงต้องแบบสมมติเอารถมาค้ำอย่างเงี้ยสมมติรถเอามาค้ำมาราคาแบบสี่แสนตลาดเนี่ยมึงให้แม่งแค่แบบ
อะไร
สองแสนห้าอะไรเงี้ยเข้าใจปะต้องต่ำกว่าตลาดเว้ยมึงอย่าให้ราคาตลาดเข้าใจไหมเพราะว่าไม่งั้นมึงจะไม่ได้เหี้ยเลยถ้าเสียเวลาเปล่าๆด้วยเก็ตปะ
โอเคเป็นผมมากไม่งงไม่งงไม่งง
งงไหม เออเอาเอาง่ายๆสมมติเขาจะกู้ล้านหกอ่ะมึงก็ต้องเอามึงตีกล่องเตรียมอาวุธเขาสักกล่องละหมื่นหนึ่งพอหมื่นหนึ่งพันพอนะ จนกว่าจะครบล้านหกอ่ะสมมติถ้าเกิดล้านหกหมื่นหนึ่งซึ่งใช้กี่กล่องร้อยหกสิบก็จะให้ประมาณร้อยหกสิบเข้าใจปะ ตีให้กล่องละหมื่นหนึ่งอ่ะคือคือเจตนาคือเราอ่ะไม่ได้จะเอาของเขาอยู่แล้วแค่เอามาค้ำเก็ตใช่ไหม
อ่ะแค่แค่ของค้ำ
ใช่แต่ถ้าเกิดมึงปิดเราอ่ะโอเคมึงก็เอากล่องไปขายมึงก็จะได้กำไรจากกล่องมึงด้วยถูกปะ
ล้วน
อืม
เออ
ประมาณนั้นถือว่าเป็นค่าเสียเวลามึงประมาณนั้นประมาณนั้นเออ
โอเคพี่ ได้ได้ได้
โอเค ได้ถ้ามีถ้าเป็นประชาชนเอาของมาค้ำก็ได้นั่นแหละตามที่พี่บอกอย่าไปใจอ่อนนะถ้าหมื่นสามก็ไม่คุ้มอ่ะมันเสียเวลาเหี้ย สักหมื่นหนึ่งอ่ะ
พี่
หมื่นสองก็ได้ถ้ามึงรู้สึกว่ามึงแบบคิดว่าเขาแบบโอเคหมื่นสองก็ไม่ได้แย่ แต่หมื่นหนึ่งกำลังสวย
ไอ้หมื่นสองกำลังดีกันหมื่นสองกำลังดี
เออหมื่นหนึ่งหมื่นสองก็โอเค เออประมาณนั้น
แค่นี้แหละ
โอเคตามนี้ น้องโทรมาถามบอกว่ามีคนจะเอากล่องเตรียมอาวุธมาค้ำ แบบกู้เงิน
ทำกี่กล่อง
มันบอกว่าเขาขอล้านหกน้องมันบอกว่าจะเอามามามาให้อ่ะมันตกกล่องแล้วประมาณหมื่นสี่เฉลี่ยแล้วอะล้านหกใช่ป่ะเอามาให้ร้อยสิบห้ากล่องมันตกกล่องละหมื่นสี่ใช่ไหม เขาเลยบอกว่าไม่คุ้มตีให้เขากล่องละหมื่นหนึ่งพอเพราะว่ามันก็เหมือนว่าเอาคนเอาของมาจำนำเธอเข้าใจคำว่าจำนำใช่ไหม
อ่ะ
จำจำนำก็คือราคามันจะต้องถูกกว่าขายขาดเธอเข้าใจใช่ป่ะ
อ่ะฮะ ถูก
เออ ประมาณนั้นก็เลยบอกไปว่าถ้าเขาสมมติเขามีปัญหาบิดมึงเงี้ยมึงจะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยถือว่ามึงก็ได้กำไรเหมือนกัน ถือว่ามึงซื้อกล่องเตรียมอาวุธในราคาหมื่นหนึ่งล้านหกก็ถือว่ามึงก็คุ้ม
อ่ะฮะ
win-win ทั้งคู่เพราะเขาถ้าเขาตั้งใจจะบิด
อืม ถูกถ้าเขาอยากได้กล่องคืนเขาก็ต้องเอาเงิน
ใช่ ถูกก็แค่นั้นเอง
เท่าเดิม
ใช่เพราะเราไม่ได้เจตนาเราแต่แรกเราไม่ได้จะเอากล่องเขาอยู่แล้วไง
ถูก
เราต้องการ
ถูก
เราเราทำตรงนี้เราต้องการปล่อยกู้เวลามีใครมากู้เงินมันมาถามเขาตลอดนะไอ้เหี้ยนี่แม่งมันไม่ค่อยกล้าตัดสินใจมั้งอาจจะยังใหม่
มันตัดสินใจผมมันเป็นแบทแมน
เด็กเด็กปั้นฉันเองเธอว่าไง เศรษฐีหน้าใหม่ของโอเวอร์
เย้เธอตัด
โอ้ขับรถอย่างนี้กูว่าแล้วเกมไม่หยุด
เกมอะไร รู้ได้ไงว่าเกม
ไม่รู้ก็พูดแบบนั้นแหละจุ๊บจุ๊บหน่อยได้ไหมจุ๊บหน่อยได้ไหม
เออ จะไม่รู้ครับเหนื่อยว่ะ
จุ๊บหน่อยได้ จุ๊บหน่อยได้ไหมครับ
รู้ครับ
เดี๋ยว เหนื่อยอะไรเหนื่อยอะไร
เนี่ยขับรถนี่เธอ
โอ้โหขับแค่ดีพอเหนื่อยเหี้ยโอ้
ไม่เป็นฉีดลงไม่พักเลยอ่ะ
อะไรถีบคุณไม่พัง
หมดแล้วใช่ไหมหรือว่ามีอีก
หมดแล้วหมดแล้วพอแล้วไปเอานี่เขาหน่อย
เอ้ยไม่เหนื่อยดูจากท่าวิ่งดิ
นั่นมันเจ็บหรือเปล่าลูกมา
เจ็บครับโอ้ย
ไปเดี๋ยวเธอขึ้น
โอ้เลยครับโอ้เลยครับเจ็บมากเลยครับ
อะไรนะ โอโอครับโอครับ ขอบคุณนะหนึ่งเจ็ดหกหก ขอบคุณนะครับ
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหกหกครับหนึ่งเจ็ดหกหกเขาตอมอมาไงเขาหลุด
หนึ่งเจ็ดหก
เสียครีมไม่เสียหรอกครับเสียโต thank you
ขายยาเหรอคิม
ไปโพโอเปียมาพี่ขายหมดแล้วยา ไปไปเดี๋ยว มานี่ พี่ว่าทำอะไรพี่
ไม่ได้ทำอะไรครับ
ใครครับเนี่ย มาใครครับ ฮัลโหลมาหาใครครับเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
น้องพี่โดมที่เคยเจอกันหนูเคยเจอพี่แล้วที่แลน้ำตาล
ฮะ ชื่ออะไรนะ
ซูบี้ครับซูบี้
สุกี้
เออสุกี้
กี้ครับ
พี่บ๊อบชอบเลยเด็กกินไม่เหลือ
หม้อรวมเหรอ
อ๋อ <laughs> ไปเธอไปไปนอนโรงพยาบาลกัน ไป แล้วถ้าเกิดว่าจะให้นอนบ้านแหละแต่เดี๋ยวเธอโดนแซวไงคนมันวิ่งเข้าวิ่งออกเจอแต่มันแซว เหนื่อยไหมครับเอาตังค่าเหนื่อยไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะคนเราทำงานอะไรเหนื่อยๆทำงานก็ต้องได้ตังค์ดิถูกไหม
ไม่ได้เหนื่อยกับการเป็นโพนี่เลยจิบจิบมาก
แล้วเหนื่อยอะไร
เหนื่อยกับการขับรถเมื่อกี้
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาหลังรีเดี๋ยวเขา
โอ้ ย
เป็นอะไร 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 เอากลัวคายไหมเขาซื้อให้เอาไหม เอาไหม
ไม่เอา
แม่เขาจะบอกเธอว่าอ่าเดี๋ยวหลังรีเขาจะไปหาจุดสักแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวเขาว่างเดี๋ยวเขาโทรหาใช่ไหมเดี๋ยวเขาว่างเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปหาใช่ไหม
ได
เธอเธอ้เธอต้องมีงานแก๊งหรือมีอะไรต้องทำไหม
ไม่ตอนนี้ยังไม่ได้มีงานแก๊งเลยค่ะแต่ว่าจะต้องไปร่อนทองเพราะว่าเขาน่าจะบอกว่ารีคอมบ่นแป๊บนึง
มันแหลกใช่ไหมครับ
โอ้
ไปนอนเตียงไป นอนเตียงเหรอครับคุณหมอ
ไม่ต้องวักอ่ะ อ่าให้น้องวิ่งเล่น
มีใคร stream อีกไหมนะแก๊งผม
เฮ้ยน้องหมาพูดได้ด้วย
จริงเลยครับ
แฟนพี่สาวหนูจะจะต่อยต่อย
อ่าครับ
โชว์บัตรประชาชนหน่อยครับ
จะต่อย
เออปล่อยน้องไปวิ่งเล่นก่อน
แป๊บนึงนะครับ
ได้ครับ
ครับ
นี่ครับ
ขอบัตรประชาชนให้หมอด้วยครับ
นอนต่อใครมา
กดปิวกูจะกิน
เซ็นเซ็นมาเดี๋ยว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 แคปส่งเดี๋ยว
นอนเตอร์
ชิวกูชิว
แคปส่ง
เอออุ้มหมาเฉย
ฮะ
ขอบัตรให้หมอด้วยนะ
พวกกูดูไว้อะดูไว้เกตรับหลังไม่ใช่กูใช้อะพวกกูดูไว้อะดูไว้
เออครับ ได้ครับ
โอเคครับ
คนดู
หมออนุญาตให้บินนะ
ครับ
คนดูผมถามหน่อยดิว่า
เรียบร้อยครับ
แก๊งผมมีใคร stream อยู่บ้างวะ เอ้าทำไมมันเปิดสองอันวะเนี่ยอันนึง มีใคร stream อยู่ไหมนี่ ไม่มีเลยจริงปะเนี่ย เอาเดี๋ยวจะ raid ไปให้ยังไงอ่ะ
กูไม่มีลูกเป็นหมาเดย
งั้นงั้น งั้นผม raid ไปให้ใครดีนะ ไปหาหลานผมเดี๋ยวไป เออมีใครจะขึ้น stream ไหม ไอเจคขึ้นไหม ทองแดงขึ้นหรือเปล่ามีใครขึ้น stream ไหม พวกกูดูไว้ดูไว้เกตรับหลังให้ใครก็ได้ขึ้นเออมีใครขึ้น stream ไหม ดูไว้
อืมหายแล้วครับหมอ
ไปหามารีนะถ้างั้นอ่ะ
หายแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ครับ
มา S K E R T T
ควานหมอบลงเหรอ
อันนี้ก็หายแล้วครับเอาลงเลยครับ
ใช่เหรอ
ครับเอามาลงเลย
หายแล้วหายแล้วหายแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ไม่มีใครขึ้น stream เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เธอเธอขับรถไปที่บ้านให้หน่อยได้ไหมครับเธอขับให้หน่อยได้ไหม
ใช่ เข้าตอมอนั่นเหรอ
ขับไปหน่อยขับไปหน่อย ใช่ ซอมาลิ อ๋อมาลิเนี่ยเขาตี stream ที่นี่เหรอครับใช่ ไปตามไปดูซอด้วยดี ไปทุกคนเดี๋ยวผมลง stream ไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาจุดแล้วหลังหกโมงเจอกันครับเจอกันครับเดี๋ยวไปหาข้าวกินหาอะไรกินก่อนเจอกันครับบ๊ายบายนะครับทุกคนขอบคุณนะครับที่อยู่ด้วยกันขอบคุณนะครับขอบคุณทุก subscribe ขอบคุณ bit ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับขอบคุณที่ชอบ และติดตามกันนะครับขอให้แบบว่าไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะครับขอบคุณที่ติดตามกันนะครับขอบคุณที่ติดตาม story นี้กันนะครับ thank you thank you thank you เจอกันครับเจอกันครับขอบคุณครับบ๊ายบาย